สวัสดีทุกท่านครับ คลิปนี้WASANA Drumsจะขอแนะนำ drum set ของน้องเบิร์ตนครปฐม ซึ่งชุดนี้ก็จะมี ทอม10นะครับ ทอม12 floor tom 14 floor tom 16แล้วก็ bass drum 22 ในส่วนของทอม10นะครับ จะเป็น ทอมที่มีความลึก ที่น้องเบิร์ตสั่งมาคือ7นิ้ว ความลึก7นิ้วนะครับ ทีนี้ตัวความหนาของเขานะครับ ความหนาของเขาจะอยู่ที่15มิลนะครับ15มิลเห็นนะ15มิล องค์ประกอบที่ใช้ก็จะมี หลักที่เป็นแบบทิ้วหลักนะครับอันนี้แข็งแรงแข็งแรงมาก แล้วก็ติดตั้ง Air Vent สังเกตว่าจะไม่มีตัว เจาะ bracket ในการที่จะไปยึดกับเขาควายที่ body bass drum เพราะว่า ทอม10กับทอม12เนี่ย น้องเบิร์ตขอใช้เป็น ตัวแขวนทอมลักษณะแบบนี้อันนี้เป็นของทอม12นะฮะ ใช้ทอมแขวนทอมลักษณะนี้ซึ่งจะไปจับกับ ตัวขาจับที่อยู่กับขาฉาก จะไม่ได้เจาะที่ body bass drum นะครับ ทีนี้มาดูใบที่2ครับ ใบที่2เป็นทอม12นะฮะเป็นทอม12ทอม12นี่ความลึกที่น้องเบิร์ตกำหนดมาให้นะก็คือ8นิ้วครับ8นิ้วนะครับ ทีนี้ความหนาครับ ใบนี้จะบางลงมากว่าทอม10นะครับ ความหนาเขาจะอยู่ที่ประมาณ12มิลครับ12มิล ลักษณะเดียวกันครับ ใช้หลักทิวเหมือนกันแล้วก็ติด air vent ไม่มีการเจาะนะครับ ส่วน floor tom 14 ใบนี้ เป็น floor tom ที่มีความลึก14เช่นเดียวกัน นะครับ ความลึก14ก็คือ14คูณ14ความหนาตัวนี้หนาพอๆกับทอมนะครับก็คือ12มิลเหมือนกัน ทอมเท่ากับทอม12มาดู floor tom 16ครับ floor tom 16ก็ลึก16นิ้วก็เป็น16คูณ16แต่ว่า floor tom เนี่ยจะมีความหนาลักษณะเดียวกันกับทอม10นะครับความหนาของเขานะฮะ ก็อยู่ที่15มิลเหมือนกัน นะครับเท่ากับทอม10ทีนี้ตัว bass drum ครับ bass drum อันนี้เป็นความลึก bass drum 22นะครับลึกที่22ก็ bass drum 22คูณ22ความหนาของใบนี้นะครับ ความหนานะ อยู่ที่15มิล ก็จะเท่ากัน กับ floor tom กับทอม10เพราะฉะนั้นเซตนี้ทอม10 floor tom แล้วก็ bass drum จะหนา15มิล ส่วนทอม12กับทอม14floor tom 14จะหนา12มิล ทั้งหมดนี้เป็น drum set ที่ <coughs> ถ้าเราใช้หนังประกอบ แล้วก็ ยึดน็อตยึดฮุบอะไรที่เรียบร้อยเนี่ยก็สามารถที่จะลองเสียงได้เลย แต่ตอนนี้มัน5 ทุ่มแล้ว ก็เกรงใจข้างๆบ้านเขาผมยังอยู่ที่โรงงานอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงให้มันเป็นเวลากลางวันที่มันเหมาะกว่านี้ก็จะตั้งเซตนี้ประกอบ แต่ว่าอุปกรณ์ที่ประกอบใช้เนี่ยเราจะใช้ของ ตัวที่WASANA Drums ใช้อยู่เป็นตัวทดลอง ส่วนของจริงของลูกค้าไม่ว่าจะเป็นหนังเป็นฮุบเป็นน็อตอะไรแล้วแต่เนี่ยเราก็จะแพ็ค ให้ลูกค้าไปประกอบเอง ก็เป็นหนังใหม่ อาจต้องใช้เวลาในการนวด หรือสักระยะหนึ่งมันก็คงจะดีขึ้น แต่จะลองซาวให้ดูว่าน็อตมันจับได้อยู่ไม่เอียงไม่อะไรทำงานยึดได้ตามปกติ ไม่มีตัวไหนเกลียวมันหวานหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็ขอบใจน้องเบิร์ตที่ไว้วางใจแล้วก็ขอให้นำชุดนี้ไปใช้ทำมาหากิน ให้ร่ำรวยรุ่งเรือง รวยรวยเจริญรุ่งก้าวหน้า มีงานเข้ามาเยอะๆนะครับ ขอบคุณทุกคนได้ติดตามคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ